สวัสดีค่ะ มาพ้อกับทิพย์อีกแล้วจ้ะพี่น้องกับแซบนัวครัวอีนางทิพย์นะคะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกทุกท่านจ้าเมื่อนี้ทิพย์สิพาพี่น้องมากินตำกระท้อนจ้ะ ตำบักต้องนะจ้ะพี่น้อง ใส่ปูนาพร้อมเด้ ใส่ปูนาด้วยแล้วก็ใส่ปลาแดกตอนจ้ะพี่น้องมาสีกปลาแดกนำกันมาที่นี่ โอ้ย ไปตลาดมาจ้ะพี่น้องเห็นบักต้อง ฟ้าวแล่นตำปานเขาแจกทอง <laughs> อยากกินเนี่ย อยากกินหลายจ้ะ บ่ได้กินโดนเลยจ้ะนี่ตำบักต้องนี่ ตำแบบแซ่บๆเลยจ้ะนี่มามามาจ้ามากินนำทิพย์เด้อจ้า เห็นบ่คะ แซ่บๆเลยจ้ะนี่ อืม หอมกะปูจ้ะ อืมปลาแดกหน่อย อืมเสียงลูกเห่าแล้วจ้ะ ลูกก็มาสะกิดดีดีอยากกินนำ อืม อืม แซ่บๆจ้ะพี่น้อง อืม นี่ตอนปลาแดกนะจ๊ะ อืม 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 แซ่บ อร่อยอ่ะ อืม ใส่ช้อนกับบ่คักพี่น้องเอ้ย มาเด้อจ้ะมาสีกปลาแดกนำทิพย์จ้า อืมแซ่บคักพี่น้องเอ้ย ตำสองลูกจ้ะพี่น้อง สวดจานเลยจ้ะ อืม อืม จะแม่นเข้ากันคักจ้ะพี่น้อง ตำกระท้อนใส่ปลาแดกหน่อย อืม เปรี้ยวได้ใจมาก สามรสด้วยจ้ะนี่พี่น้อง เปรี้ยว นัว เผ็ด แซ่บ อืม คิดพ้อสมัยแต่กี้เนาะจ้ะ สิดำนายามฝนนี่ล่ะ แล่นเก็บกะปูน้อยมาจ้ะ ที่มันนั่น มานำจากกันขี้ไถบ่เขาเอิ้น ยามฝนตกใหม่ๆอ่ะ ปูน้อยมันออกเนาะ เดี๋ยวเอามาตำใส่บักบักต้องนี่ล่ะ หอมบัดนี้ ปลาแดกปลาซิวปลาแดกปลาขาวจ้ะพี่น้อง น้าเพิ่นไปหาปลาเพิ่นไปใส่มองมายกสะดุ้งมาแหมจ้ะ เพิ่นละมาเฮ็ดปลาแดกเพิ่นเอาไส้เอาหยังคั่วเกล็ดออกอย่างดีจ้ะนี่ แซ่บ อืม อืม อร่อยมาก อย่าว่าซั้นว่าซี้เถาะจ้ะ ปลาแดกในตลาดอั่นเป็นตัวที่บ่กินเดะ <laughs> ถ้าว่าบ่แม่นน้าเจ้าของรึครอบครัวเจ้าเฮ็ด เจ้าของเฮ็ดน่ะก็บ่กิน บ่แม่นอันนั้นเดะจ้ะพี่น้อง มันบ่กล้ากินแหม <laughs> อืม เจ๊ ปลาแดกในตลาด ถ้ากินน่ะก็สิกินอยู่ปลาแดกต้มแหมจ้ะเอามาต้มน่ะสิกินอยู่จ้ะก็สิมาสีกเป็นตัวจั่งซี้ที่บ่กินเด็ดขาดเลย อืม เสียงกระปู อืม อืม ตำสองหน่วยหน่วยบักใหญ่ไหมจ้ะ คิดอยากแต่เมื่อคืนแล้วจ้ะพี่น้อง โอ้ยมื้ออื่นสิตำบักต้องว่ะ เสียงคอฮ้อง คิดไปคิดมา น้ำลายแตกเมื่อคืน อืมหัวมัน อืม อืม ก้ามปูจ้ะ ปูดองนี่ก็เอาแช่ไว้ในช่องฟรีซด้วยจ้ะเนี่ย ขนาดเราเอาไว้ช่องตู้เย็นธรรมดาเนาะจ้ะมันก็สิเว้าไหม เนื้อหายไปหมดเลย เนื้อคืนเขาไปหมดเลย อืม อืมค่ะพร้อม อืม อืม ตอนนี้ยังเปรี้ยวเลยจ้ะ ขาปู อืม ปลาแดกตัวใหญ่ๆจ้ะ ปลาแดกไปปลายังเฮิรนนี่ อืม ขออนุญาตวางข้างๆนะจ๊ะ อืม โอ้ย เสียงลูกแล่นหยอกกันพี่น้องเอ้ย ว้า อืม เบิ่งเด้อมื้อแลง มื้อแลงสิได้นอนบ่น้อจ้ะพี่น้อง มันสิได้ไปจองหน้าห้องน้ำเหรอ อืม กล้ามปูด้วยจ้ะ อืม หอมกระปูคัก อืม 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 เม็ดมันจ้ะ อืม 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 แซ่บๆพี่น้อง สะใจแล้วบัดนี้สมใจอยากจ้ะ อืม แซ่บอย่างคักจ้ะพี่น้องได้กินสมใจอยากแล้วจ้ะมื้อนี้ตำกับตำบักต้องนะคะ ได้มาอยู่สี่ห้าหน่วยเนี่ยจ้ะไปตลาดมา ก็เลยว่าคิดว่าอยากกินใส่ตำอัน ตำใส่ปูดองแล้วกัน ปลาแดกน้อยซั้น สมใจอีหลีจ้ะมื้อนี้ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ทุกๆกำลังใจนะคะจาก เอฟ ซี แล้วก็พี่น้องซุผู้ซุคนเลยจ้ะพี่น้องค่ะฝากเหมือนเดิมนะจ๊ะฝากช่องคือเก่าจ้ะพี่น้องฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ค่ะเพื่อเป็นกำลังใจให้ทิพย์ในการเฮ็ดคลิปต่อไปนำเด้อจ้ะพี่น้องค่ะมื้อนี้ทิพย์ก็สิขอลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ